เข้ามานะคะที่เมนูของแบบ พ ก 8 แล้วนะคะก็ให้เลือกไปที่เมนูย่อยนะคะรายการใบรับรองสำหรับขอส่งต่อตรงนี้นะคะ เมื่อเข้ามาที่เมนูนี้แล้วนะคะก็จะพบว่า เป็น ข้อมูลนะคะของ คำขอทั้งหมดนะคะที่ได้ดำเนินการออกเป็นใบ พี ซี เสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะคะผู้ประกอบการนะคะก็สามารถ คลิกนะคะที่คำขอนั้นๆนะคะแล้วก็กดปุ่มเรียกดูนะคะได้นะคะ เมื่อกดปุ่มเรียกดูแล้วนะคะก็จะมีข้อมูลนะคะในเบื้องต้นนะคะข้อมูลคำขอในเบื้องต้นนะคะแล้วก็รวมถึงผลการพิจารณาแบบร่างแล้วก็ผลการลงนามนะคะ ว่ามีการพิจารณา นะคะแล้วก็ลงนามในวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ผู้พิจารณาผู้ลงนามเนี่ยคือใครนะคะเป็นต้นนะคะ จากนั้นนะคะก็สุดท้ายนะคะก็สามารถ ดาวน์โหลดเอกสารเข้ามาดูได้นะคะว่า ใบไฟโตของเราเนี่ยที่ได้ทำการขอไปเนี่ยจะออกมาเป็นในลักษณะใดนะคะซึ่งผู้ประกอบการนะคะสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะใน เป็นไฟล์ที่มี รูปแบบนะคะแบบ ไม่ได้เป็น Official นะคะไม่เป็นทางการเท่านั้นนะคะคือถ้าต้องการขอตัวจริงนะคะหรือแบบเอกสารฉบับที่เป็นทางการใบไฟโตที่เป็นทางการนะคะก็ต้องไปขอนะคะให้พิมพ์ที่หน้าด่านนะคะขอพิมพ์จากที่หน้าด่านได้โดยตรงนะคะนั่นเองค่ะ